ทางบ้านเป็นยังไงได้คุยกันเรียบร้อยมารับเมื่อเช้าไหม
ค่ะเมื่อเช้ามารับค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ <laughs> เพราะว่าพ่อกับแม่ไม่เคยนั่งเครื่อง แล้วทีนี้ก็ก็เลยให้นั่งเครื่องจากที่บ้านมามารับเลย
อืม อืม
ก็ดีใจมากค่ะ
อืมเอาพ่อกับแม่ไม่เคยนั่งเครื่อง
ใช่ค่ะไม่เคยขึ้นเครื่องบิน
ตกลงหลวงพ่อไปบนไว้กี่ที่อ่ะ
<laughs> ที่บ้านอ่ะก็ น่าจะสองสองที่อะ
อืม
มีหมอลำหนึ่ง
เออ
แล้วอะไรอีก
<laughs> แล้วก็น่าจะเป็นบน พวงมาลัยหรืออะไรนี่แหละค่ะของศาลหลักบ้าน
อืม อืม
ก็ต้องถามพ่ออีกที
อืม
ค่ะ
อืม อยากกินอะไร
ถ้าฝีมือพ่อก็อยากกินผัดเผ็ดปลาไหล
เป็นปลาไหล
ทำไมทำไมชอบกินปลาไหลอ่ะ
<laughs> เมื่อก่อนหนูก็ไม่ชอบนะแต่ว่าพ่อพ่อชอบกินแล้วพ่อทำอะไรเนี่ยหนูก็แบบกินกับพ่อพ่อพากินอะไรก็กินแต่ว่ามันอร่อยมากอะ
อร่อยเหรอ
ใช่ฝีมือพ่อนะอร่อยมาก
โอ้
<laughs> ต้องลองชิม
อืม
ไม่คาวนะคะ
อืม
ไม่คาวเลย
อ่าคุณพ่อ
นี่คุณพ่อคุณพ่ออยู่ข้างหลัง
อุ้ย
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับแม่
อ่าพ่อมีมีเครื่องแบบด้วยเหรอ เสร็จเมื่อไหร่เนี่ยคุณพ่อ
พูดใช่ไหม
พูดเอาไม้ไม้พูด
ครับผม
เสร็จเมื่อไหร่ในเสื้อเนี่ย
อ๋อเอ่อเพื่อนนักมวยด้วยกันที่ทำให้เสร็จเมื่อวานนี้เอาไม่เมื่อคืนนี้ครับ
อืม เอาเสร็จเมื่อคืนเลย มีเครื่องแบบด้วย อ่าสวัสดีครับคุณแม่ ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเป็นไง
ตื่นเต้นครับ
เอาปลาไหลมาป่ะ
<laughs> ไม่ได้เอามาแต่เตรียมไว้แล้วครับ
เก็บไว้แล้วเหรอเก็บไว้ที่บ้าน
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปหาให้ไหม ไอ้ไปซื้อของเตยมา แล้วไปผัดเลยเอาไหม
อืม
หืม
มีแล้วครับผมมีแล้ว
ว้าตัวเบ้งๆเลย
ตกลงพ่อทำกับข้าวเก่ง นะ
ก็ ไม่นะก็ก็เคยเคยไปสั่งกินแล้วแอบดู
อ๋อไปแอบดูสูตรเข้ามา
อยู่ที่บ้านที่ปลาไหลจับเองไหม
ครับ
จับปลาไหลเอง
หมับเลย
โอ้
มีโอกาส
น่ารักมาก
มีมีโอกาสก็
ไหนนะ
ไปหา
อืม
ไม่งั้นก็ถ้าใครได้เขาก็
อ่ะลงมา
อย่าเอาไหมเพื่อนบ้านนะนะ
อืม อืม
โลสามร้อยโอเคเอามา
นี่
วิน
เออ
ประมาณนี้ครับ
เออ เออเออลืมให้นั่ง
ผมเมื่อยแล้ว นั่งเองแล้วพี่
ขอโทษ ไอพี่ขอโทษ อ่าคุณแม่สบายดีนะ เออจากนี้ไปจะทำอะไรเนี่ย
ผมเพิ่งเห็นเนี่ย
ไหนครับก็ อ๋อสบายอยู่แล้วครับ
ไม่จากนี้ไปจะทำยังไงกับเขาดี
นอน
ก็ก็ แล้วแต่ลูกครับผมแล้วแต่ลูกเพราะว่า
อืม อืม
อ๋อครับ
เอ่อ ลูกเขาก็ให้อยู่กินสบายดีแล้วครับ
อืมอืม
ไม่ไม่มีเดือดร้อนอะไรแล้วครับ
ภูมิใจเนาะ
ครับผมภูมิใจ
นะ
ครับภูมิใจมากเลยครับ
อืม พ่อรู้จักอีมานเคลิฟใช่ไหม
รู้ ได้ยินทั้งข่าวไอ้นี่ก็รู้อยู่ครับ
อืม
ครับ
แล้วยังไงตอนนั้นที่ลูกเราจะไปเจอ
ก็ เห็นลูกบอกว่าเนี่ยออกช่องสามนี่แหละ
อืม
สองมือสองอะไรแล้วก็โอ้เอาสู้ก็สู้ลูก เพราะว่าเจ้านี่ไม่ยอมคนอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก
ไม่เคยยอมใครใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่เด็กเลยนะ
อืม
ลูกถามแม่มันดูได้เลย
อืมอ่าก็ดูจากช่องสามนี่แหละแต่เห็นเขาชกอิตาลีใช่ไหม
ครับ
เห็นใช่ไหมสองบัตรเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ไอ้นั่นไปละ
ครับ นั่นแหละ
เห็นใช่ไหม
นั่นแหละใจแป้วตรง
มีความหวาดเสียวไหม
มีครับผม
เอามีความหวาดเสียว
ครับ
แล้ว
แต่ลูกก็
ลูกบอกสองมือเหมือนกันก็ดูเนี่ย
ครับ
อืม
เอ่อเห็นบอกแต่เที่ยวนั้นก็ร่างกายไม่เต็มที่บอบช้ำมาก่อนแล้วที่ต่อยแล้วเป็นประจำเดือนด้วยครับอย่างที่ว่านะ
อืมอืมอืมโอ้โห
แต่เห็นร่างกายเที่ยวนี้ก็ ก็มีความหวังนิดๆอยู่นะ แต่ว่าเขายาวประมาณนี้แหละ แล้วก็ เลือดนักสู้อะนะ มันต้องสู้ถึงขั้นนี้นะ
อืม
ลูกว่านะ
อืม
ไม่ใช่พ่อว่าเห็นทาง
พ่อที่เป็นนักมวยมาก่อนไหม
ผมมวยวัดครับ
ไม่ไม่
มวยวัดคือ
ก็งานวัดสมัยก่อนมีรำวงใช่ไหม ขอตังค์แม่ก็ไม่อยากให้ก็ไปต่อยมวยวัดเนี่ย
อืม เออ
อ่า บาทหนึ่งห้า ห้าใบตั๋วเต้น
เออ
เต้นรำวงบ้านตามบ้านนอกอ่ะ
อ่ะคือแรงบันดาลใจคือจะรำวง
ครับก็
ก็เลยไปชกมวย
ชกมวยพ่อได้ค่าตั๋วแล้วก็ไปเที่ยวงานบุญงานวัด
อ่าคุณน่ารักนะน่ารักนะ
ครับ
อ่าคุณพ่อน่ารักมากคุณแม่ไม่พูดอะไรสักนิดเหรอ
คุณแม่นี่จะหน้าเหมือนบีมากเลย
ฮะ
คุณดูดิ
โค้งมาเลยอ่ะ
ถอดกันมาเลยอ่ะ
ฮะ
<laughs> เออเห็นไหม
เหมือนไหมอ่ะ ฮะ
แม่ลุ้นหนักไหมครับเวลาลูกขึ้นชก โดยเฉพาะไอ้รอบที่แบบชิงเหรียญอ่ะ
แม่ไม่ได้ดูเลย ดูไม่ได้
อ๋อแม่ตื่นเต้น หัว
ทำไมอ่ะ
กลัว <chuckles>
<laughs> หัวใจมันเต้นอะไรอย่างงี้หัวใจจะวายอ่ะ
กลัวอะไรอ่ะ ฮะ
หัว หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลยจ้ะ
อืม
สงสารลูก
อืมสงสารลูก
อ๋อคือคือสงสาร
อืม
เห็นเขาโดนต่อยแล้วแม่ทำไงเวลาเขาดูกันอ่ะ
แม่ก็เดินหนี ไม่ดูเลย
ตั้งแต่ต่อยมวยไทยแล้ว แม่เป็นอย่างนี้คนอย่างนี้ แต่ไปนะไปกับลูกนะ ไปเป็นเพื่อน
เอาตั้งแต่ตอนที่
สมัยต่อยมวยไทยนะ
บีเขาต่อยมวยไทยแล้ว
ครับ
ไปกับลูกไปส่งได้หมดแต่ถึงเวลาจะต่อยปุ๊บไปทำอย่างอื่น
เข้าห้องน้ำ
ไม่ดูแล้ว ไม่ดูแล้ว
เดินเข้าห้องน้ำเลย
เข้าห้องน้ำเลยแล้วลุ้นผลยังไงอ่ะ
อ่ะลูกมาเล่าให้ฟังป่ะ
ฟังเสียงเอา
สาว น้องสาวมาพูดให้ฟังค่ะ
อ๋อ
แต่ดูไม่ได้ <chuckles>
อ่านี่ไงที่คุณแม่บอกว่ามันมี
เออ
ใจมันเต้น
จ้ะ
เออ
หัวใจจะวายใช่ไหมแม่นะ
จ้ะ
เออ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้เห็นสิว่าลูกเราชกยังไง
แอบแอบดูอยู่แต่ว่าดูไม่เต็มตาเลย
นั่นไง นั่นไง มันก็ต้องมีแหละถึงเวลาอุ้ยฉันดูไม่ได้เลย อย่างนั้นใช่ไหมอุ้ยดูไม่ได้เลยใจ อย่างนั้นใช่ไหม
ไม่
จ้ะ
แล้วเป็นงี้มาหลายปีเพราะเย็นเนี่ยเขาเริ่มต่อยตั้งแต่สิบสองขวบอ่ะ
ใช่ อืม
ใช่ไหมแม่เป็นงี้มาตลอด
อืม
ครับ
แม่ก็ไม่สนับสนุนเขานะ ตั้งแต่เขาไปต่อยมวยไทยนะ
อ่ะ
อืม
มันก็เนาะลูกเราไปเนาะมันก็สงสารเขาแล้วก็บอกไม่ฟังด้วย พูดยากด้วย
อืม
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 จะต่อยมวยอย่างเดียว
เอาไหนบอกแม่พาไปไงพ่อ
ก็ไม่ไม่นะตอนที่ตอนที่งานวัดนี่ไหมงานเป็นงานบุญ
อืมอืม
บุญ
อืม
ทำไม
อ่าอ่าบุญอย่างพระป่าไปงานวัดจัดอย่างเงี้ยเอ่อมีการเปรียบมวยชกมวยแม่ก็พอเปรียบได้ใช่ไหม
อืมอืม อืม
อยู่บ้านอื่นเนี่ยอยู่บ้านอื่นอย่าง
ได้ไหม
อ๋อ
เงี้ยก็นั่งรถไปเป็นเพื่อนลูก
อืม
อืม
ไปดูลูก
อืมอืม อืมอืมอืมอ่ะ
ครับ
ชอบชกมวยนานยัง
ค่ะ
ชอบชกมวยนานยัง
ก็ชอบตั้งแต่ตอนขึ้นมหนึ่งค่ะ